สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว รถ เอส ทู สองจุดสอง ฮะ คันที่อยู่หน้าจอเดสก์ท็อปตอนนี้เลยฮะ นี่ครับ คันนี้ฮะ คุณกัสทัว เราเข้าเกมมาเลยดีกว่า เดี๋ยวเราโหลดสักครู่นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ คุณกัสทัวครับผม อันนี้เป็น skin ของกลุ่มนะฮะ ก็ ช่วยกัน ก็ skin รวมๆตอนนี้ก็มีประมาณสิบ skin แล้วฮะ รวม skin กลุ่มนะ นี่ครับ จุดแต่งก็จะมีรอบคันเลยครับผม นี่ครับ ยกเว้นฝั่งขวานะ ฝั่งขวาจะไม่ค่อยมีครับ จริงๆมันก็มีตรงกลางรถอย่างเดียวแหละครับ นี่ครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผม ช่องใส่ skin ก็จะมีประมาณนี้ครับ ตามนี้เลยครับ นี่หนึ่งสองสาม เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ มีสิบ skin นะฮะ ก็มี แชสซีนะครับ แชสซีก็จะมี สาสี่สาวสามตัวนะครับ อันนี้ก็จะมี ก็จะมี แปดล้อแบบที่ล้อไม่หมุนนะฮะ แล้วก็มีแปดล้อหมุนได้ ล้อหลังหมุน หมุนนะฮะ ก็สิบล้อครับ สิบล้อ แล้วก็มีเครื่องนะครับ อันนี้เป็นมอดเครื่องของ กลุ่มผมเองนะครับ กลุ่มพวกผม มาดูภายในครับ ภายในก็จะมีสองแบบก็คือแบบธรรมดา แล้วก็แบบไฟเลี้ยวเร็วครับผม ส่วนช่องทำ skin นะครับ ก็จะมีสิบ skin ให้เราเลือกกันนะฮะ ก็จะมีนี้ครับ นี่ skin ผม เมื่อกี้ skin ของ พี่รักครับ เจ้าของเครื่อง เจ้าของเสียงเครื่องครับผม ครับ นี่ของ skin ผม นี่ skin บังออมครับ นี่ skin พี่วุฒิ นี่ skin น้องเบียร์ของผมครับ ก็นี้ skin ของพี่โอครับผม นี่ skin ของ พี่ยูครับ เสียยู ก็อันนี้ของ น้องวินครับ นี่ของพี่เติ้ล แล้วก็ skin สุดท้ายครับ ก็ของ พี่โอ ของพี่โอมีสิบ skin เลยนะฮะ ของพี่โอมีสอง skin นะ ของผมก็มีสอง skin เหมือนกัน ซึ่งเราจะใส่อันนี้ มาดูข้างบนนะฮะ เราจะไล่จากข้างบนไปข้างล่างอะ ข้างบนก็จะมีสปอยเลอร์ครับ สปอยเลอร์ก็จะเป็น ตัวนี้ตัวเดียว นะครับ ตัวนี้ตัวเดียวไม่มีอัปเดต แต่ภายภาคหน้าน่าจะมีอัปเดต มาดูส่วนภายใน รถนะครับ ก็จะมีไฟดิสโก้นะครับ มีแค่อันเดียวครับ ก็มีของแต่งเป็นราวตรงนี้ฮะ นี่เนาะ เป็นราวตรงนี้ ผมก็ไม่ใส่ แล้วก็มี ผ้าม่านนะครับ จะมีสองสีครับ ก็คือสีครีม แล้วก็สีสีเทาครับ สีเงิน สีเทา แล้วก็สีผมก็จะใส่สีเทาฮะ แล้วก็มีไฟ ไฟ ไฟ ไฟในรถนะครับ ไม่ใช่ไฟดิสโก้นะ มันจะเป็นไฟข้างในอะ จะเปิดให้ดูตอนแต่งเสร็จ ตรงกลางครับ ก็จะเป็นส่วนของสติกเกอร์นะครับผม ก็ พี่แกก็จะมาให้ สิบสติกเกอร์เลยครับผม ก็จะมีตามนี้แหละครับ สิบสติกเกอร์ อันนี้ก็จะเป็นของผมนะครับ ก็มาดูส่วนของข้างหน้าครับ ก็จะเป็นป้ายไฟนะครับ ก็จะมีสิบเหมือนกันนะครับผม ก็ผมก็จะใส่อันนี้ครับ ก็จะเป็นของคุณกัตทัวครับ มาดูส่วนข้างหน้านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น เป็นบาร์นะครับ เป็นบาร์ข้างหน้า ก็จะเป็นแบบยาวนะครับ ทั้งสองตัวเลย ก็คืออันนี้จะเป็นแบบเราก็ต้องใส่ของแต่งไปใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นแบบผ้าคลุมนะฮะ จะมี อยู่ข้างหลัง ก็ผมก็จะใส่อันนี้ไปนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับก็จะเป็น เอ่อ ที่ ที่เอาไว้ใส่ไซเรนใส่วอนะครับ ใส่ วอ แล้วก็ บาซูก้าครับ แล้วก็ใส่สปอตไลท์อะไรต่างๆ ใส่เสา เสา เอฟ เอ็ม ก็ได้นะครับ นี่ครับ เขาก็จะมาให้ เขาจะมีมาให้ ตามนี้เลยครับ ไออันนี้สองอันนี้ก็น่าจะสามอันเกี่ยวนะครับ แต่ มิชลินกับ แต่ไม่น่าเกี่ยว มิชลินไม่น่าเกี่ยวฮะ มิชลินไม่เกี่ยว ซึ่งผมก็จะใส่ วอครับ วอก็จะมีเล็กกลางใหญ่นะครับ กลางก็จะประมาณนี้ครับ เล็กก็จะนี่ครับ เล็กมาก ก็อันนี้อันใหญ่ครับ อันใหญ่ก็จะใหญ่เลยครับ ผมก็แต่วอตัวนี้ฮะ ไม่ ไม่มีผลต่อ เสียงไซเรนเสียงวอข้างนอกนะ ก็ใส่ไปได้เลย แล้วแต่คน ใส ส่วนปาซูก้าครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ตรงนี้นะฮะ ตรงกลางหน้าจอ มาดูส่วนของตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแตรลมนะฮะ ไม่มีผลเหมือนกันฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ล่าง เอ้ยไม่ใช่บาร์ตรงกลางครับ บาร์ แต่ไม่แนะนำให้ใส่นะฮะ แล้วแต่คนจะใส่เนาะ แต่ผมขอไม่ใส่แล้วกันนะ อันนี้ครับก็จะเป็นลำโพงข้างบนนะครับ ก็จะใส่คู่กับตัวนี้นะครับ นี่ก็จะใส่คู่กับตัวนี้ ก็อันนี้ผมไม่ได้ใส่แล้วกัน ก็อันนี้แต่ ก็ลำโพงก็จะมีมาให้สามแบบนะครับ แล้วก็บังแดดอีกหนึ่งแบบ นี่บังแดดนี้ของผม บังแดดรูปแบบจะเป็นแบบนี้นะครับ บังแดด อันนี้แค่บังแดด บังแดดเป็นรูปแบบนี้ นี้ก็จะเป็นลำโพงแบบที่หนึ่งครับ ก็จะเป็นสองชั้นแบบนี้เลยครับ ส่วนแบบที่สองก็จะเป็นชั้นเดียว แล้วก็ใส่คู่กันนี้นะ ไม่ใช่ ใส่คู่กับตัวนี้ นี่ครับ ก็จะเป็นสองชั้น แล้วแต่คนนะว่าจะใส่ชั้นเดียวหรือสองชั้น นี่ก็เป็นลำโพงอีกแบบนึงครับ ก็จะเป็นชั้นเดียวครับ ก็อันนี้เป็นตัวอัปเดตใหม่ครับ เพิ่งอัปเดต ผมก็จะใส่ตัวนี้ไป มาดูส่วนของข้างครับ กระจก กระจกมองข้างเนาะ ก็จะมีมาให้ประมาณ ประมาณเยอะอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นงวงช้างฮะ นี่ก็เป็นสีไฟ สีฟ้าครับ สีเขียวครับ สีส้ม สี ต้อง อ่า อันนี้ยัง ยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมไปขึ้นรูปให้แต่ละรูป ว่าแต่ละสีมันจะเป็นยังไง ผมใส่สีนี้ฟ้าไปครับ ผมใส่อันนี้ไป ก็มีให้มาประมาณนี้ครับ มีฟ้าเขียวส้มม่วงสีทองฟ้าแล้วก็สีเหลืองครับผม มีมาให้ประมาณนี้ มาดูโล มาดูบาร์ตรงกระจกครับ ก็จะมีสามตัวให้เลือกครับ แบบที่หนึ่งก็จะเป็น roll bar แบบนี้ครับ แบบที่สองก็เอาไว้ติดแตรลมได้เหมือนกันนะฮะ นี่ครับ แตรก็จะมีให้มาสามแบบนะครับ ก็มีสีเขียว สีดำ สี ขออนุญาต สีดำ สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีแดงครับ แล้วก็สีเหลือง นี่ครับ สีเหลืองก็จะเป็นสีเหลืองอ่อยเลยครับ ก็สีแดงครับ สีแดงเข้าที่สุด ส่วน roll bar ตรงนี้ครับ ก็สามารถใส่ได้ตามอัธยาศัยเลยครับ ก็จะมีไฟ แต่อันนี้ไม่เกี่ยว ไฟ ไฟนี้ครับ เขาเรียกไฟเลี้ยว แต่มันเป็นไฟเลี้ยวแบบกิ๊กก๊อก อืม เขาเรียกกิ๊กก๊อก มีเสาครับ ใส่ได้ครับ ไม่ใส่ ใส่ไปก็ได้ ส่วนไฟก็จะมี นี่ครับ มีไฟเขียว ไฟแดง ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวซ้ายแบบไม่มีหมวก ไฟเลี้ยวขวาแบบมีหมวก ก็ไม่มีหมวก แล้วก็ไฟสปอตไลท์สีขาวครับผม ประมาณนี้ สำหรับไฟเลี้ยวที่ สำหรับไฟสปอตไลท์ที่ไม่วิ่งนะ มันก็จะมี เอ่อ ไฟวิ่งนะครับ ไฟวิ่งก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้เลยครับ ก็จะมีมาให้ สิบสอง สิบสอง อันเลยทีเดียว ก็จะมีใส่ไล่ไล่ซ้าย ถ้าเราใส่เลขหนึ่งไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสิบสอง ก็มันจะไปฝั่งนี้ แต่ถ้าเอาหนึ่งไว้ฝั่งนี้ ก็ตรงนี้จะเป็นสิบสอง ก็ไปฝั่งนี้ แต่ถ้าอยากแหวกแนวไปกว่านั้นก็เอาหนึ่งมาไว้สองอันนี้ แล้วก็จะเป็น แล้วก็เลขหกก็จะอยู่สองตัวข้างนอก มันก็จะเป็นไฟวิ่งไปสองทางอะ ถ้าเอาเลขหนึ่งไว้ตรงกลาง แล้วก็เอาเลขหนึ่งไว้ตรงนี้ ก็จะเป็น ก็จะเป็นแบบ วิ่งเข้ามาข้างในฮะ วิ่งเข้ามา แต่อย่างนี้ก็ทิ้งไว้ฮะ เราก็ไม่ได้ใช้ ต่อมาฮะ ก็จะเป็น roll bar ตัวต่อมาฮะ ก็เป็นสองชั้น สามารถใส่สองชั้นได้ ก็แต่งได้เหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรมากครับ เราไม่ได้ใส่ไป ตรงนี้ก็จะเป็นแถบไซเรนครับผม ก็จะมีมาให้ตามนี้ครับ มีหลายแบบหลายความเร็วครับ มีสีตามนี้เลยฮะ เขียว ชมพู สีฟ้าน้ำทะเล สีม่วง สีน้ำเงิน สีขาว สีแดง สีส้มฮะ ตามนี้ แต่ผมยังไม่ใส่ ก็มี ก็จะมีช่องสำหรับสติกเกอร์ข้างหน้าครับ ก็จะมีมาให้สิบอันเหมือนเดิมครับ อันนี้ของผมก็ไม่ได้ใส่ มาดูตรงลำโพงล่างฮะ ก็จะมีให้สามแบบฮะ ก็แบบแรกก็จะเป็นสองชั้น นี่ครับ แบบที่สองก็จะเป็นชั้นเดียวครับ แต่ใส่คู่กับ ใส่คู่จะแล้วแต่ทุกคนจะคัสตอมไมค์ครับผม ส่วนอันที่สามก็เพิ่งอัปเดตครับ นี่ครับ มาดูของส่วนหน้าหน้าครับผม ก็จะมีมาให้หกหน้าครับผม หน้าแรกก็จะเป็นหน้าไฟคล้ายๆ เอ่อ ฮอน น่าจะ Honda มั้ง Honda Civic ประมาณนั้น เดี๋ยว เดี๋ยวให้ทีมตัดขึ้นรูปให้ฮะ โอเคฮะ อันนี้ก็จะเป็นไฟสำหรับ อันนี้ก็เป็นไฟของคล้ายๆของ Ford นะ Ford Raptor ก็นี้ไฟ ไฟหน้า ยู ดี ครับผม ของ Volvo ไฟที่สี่ก็ของ Volvo ครับ ตัวใหม่ครับ นี่ก็ของ Volvo ครับ แต่เป็นน่าจะอันตรงอันแบบไม่ค่อยล่าสุดนะฮะ อันสุดท้ายก็จะเป็นไฟ Volvo เหมือนกันนะ แต่กระจังคนละกระจังฮะ ก็จะใส่อันนี้ไป สวยงามฮะ จะมีตาสแกนเนียไว้ให้ด้วย มาดูของทะเบียนครับ ก็จะมาให้ เขาก็จะให้มาประมาณห้าแบบ อันนี้แบบที่หนึ่งครับ ก็จะอยู่ข้างล่าง เหมือนรถทั่วไป แต่อันนี้มันจะลอยครับก็เดี๋ยวผม อันนี้ก็จะเป็นแบบที่สองครับ ลำโพงก็จะบัง ถ้าเราไม่ได้ใส่ลำโพงก็จะเห็นนะฮะ แบบที่สามฮะ เราก็จะใส่แต่มันติดอยู่ข้างในฮะ แบบที่สี่ครับ แบบที่สี่ก็จะติดอยู่ข้างหน้า แบบที่ห้าก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ ใส่ไป ก็มีทุกจังหวัดนะฮะ มา roll bar ข้างล่างครับ มีสองแบบเหมือน roll bar ด้านบนเลยครับ ก็จะมีแบบที่เราต้องใส่ของใส่ของแต่งฮะ ก็แบบที่ไม่ต้องใส่ แล้วก็มีผ้าคลุมนะฮะ ผมคิดผมก็จะแต่งไฟไอ้นี่ไป ไฟวิ่ง แต่งนานหน่อยนะ ขออภัยด้วยต่อมาครับ สองข้าง สองฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ่อ ธงนะครับ นี่ครับ ก็จะมีแบบนี้กับแบบไม่มีธงนะฮะ ผมไม่ชอบใส่ธงก็ไม่ต้องใส่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ มาดูส่วนของไอ้ที่บังล้อกันบ้างครับ ก็จะมีสองแบบครับ ก็จะมีแบบนี้ฮะ แบบเส้นแล้วก็แบบนี้ลงมาครับก็สำหรับคนที่แบบเล่นคอนวอยกันหลายๆคันนะฮะ ก็จะมีมาแคสซีแบบสองแบบนะครับ ก็จะเป็นแบบถ่ายรูปก็คือแบบคันเดียวนะฮะ แล้วก็แบบคอนวอยฮะ ก็จะเอาไว้สำหรับเล่นกับคอนวอยนะครับ ของเราถ่ายรูปก็ถ่ายรูป for photo นะครับ ส่วนของไฟท้ายนะครับไอ้ไฟใต้ท้องครับ ก็จะมี สี่แบบครับ ก็จะมี ไฟฟ้า สีฟ้า สีเขียว สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะครับ ก็ใส่สี เหลืองไปครับ บอดี้สกินอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็จะเป็นบังฝุ่นครับ บังฝุ่น นี่ครับ บังฝุ่น บังฝุ่นข้างหลัง อ๋อ มันใส่ไว้ให้อยู่แล้ว มาในส่วนของท้ายกันบ้างนะครับ ท้ายก็จะเป็น ตรงนี้เป็นไฟเบรกแบบวิ่งนะครับ ก็มันจะวิ่งนะ อันนี้ก็จะเป็น บาร์ข้างหลังนะครับ ก็จะมีสามแบบ แบบแรกก็จะมีแค่ใส่ตรงกลาง แบบที่สองครับก็จะเป็น ข้างล่างแบบนี้ครับ แบบ สี่แบบสุดท้ายครับ แบบที่สามก็จะมีให้สองสองอันเลยครับ โอเคผมก็ไม่ได้ใส่เนาะ ว่ามาโดยส่วนฝั่งนี้ครับ ก็จะใส่สามารถใส่ได้นะครับ ก็จะเป็น แบบที่สี่นะครับ ก็จะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็พวกอะไรต่างๆครับ แบบที่สองก็จะเป็นแบตเตอรี่แถวเดียวชั้นเดียวครับ อันนี้ก็จะเป็นสองชั้น แล้วก็ล้อครับ ล้อ เราก็ใส่แบบนี้ฮะ ให้แต่คนนะ แล้วแต่คนจะใส่ แล้วก็ที่ปิดหม้อแบตนะครับ ก็จะเป็นแบบโอเคครับ โอเคก็คือปิดไปเลย ก็ open ครับ ก็คือเปิด เปิดไว้ มาในส่วนของท้ายครับ ไฟใต้ท้อง ไฟห้องเครื่องก็เหมือนไฟใต้ท้องครับ ท้ายครับ ก็จะมีมาให้สามสี่แบบนะครับ ก็แบบอันนี้คือแบบที่หนึ่งนะครับ อันนี้แบบที่สองครับ จะเป็นปีกปีกผีเสื้อครับ แล้วก็แบบที่สามก็จะเป็น แบบของแมนครับ แต่แค่เปลี่ยน ตรงกลางครับ อ๋อ ก็ อันนี้ก็ได้ทำเป็นแบบ เปิดธรรมดาแล้วก็เปิดแบบ ระบายความร้อนนะฮะ ก็จะมีเหมือนกันนะฮะ ทั้งสามท้ายนะฮะ แต่ท้ายที่สี่ ช่างยังไม่ได้ทำนะฮะ ท้ายที่สี่ก็จะเป็นท้ายของวงมณิกังวานนะครับผม ผมก็ชอบปีกนก เอ้ย ปีกผีเสื้อใส่แบบใส่แบบนี้ฮะ อ๋อ สำหรับ แบบนี้ครับ ก็จะมีเครื่องไปด้วยนะฮะ ใส่เครื่องไว้ได้เนาะ นี่ ก็จะมีสองแบบเหมือนกันนะ ใครที่เล่นคอนวอยก็ใส่คอนวอย ก็ถ้าถ่ายรูปก็ ใส่ถ่ายรูปแบบ เห็นไหม ตรงนี้มันจะเงาฮะ ถ้าแบบถ่ายรูป แต่ถ้าแบบนี้มันก็จะเงาเล็กน้อยครับ ป้ายทะเบียนฮะ ก็จะมีมาให้ห้าแบบ ครับ ก็ก็ ไว้แบบนี้ ส่วนธงนะครับ เสาธงก็จะมีมาให้สองแบบนะครับ แบบไม่มีธงแล้วก็แบบมีธงชาติไทยนะครับ ก็กำลังฮิตเนาะในวงการ แล้วก็มี เอ่อ ท่อนะครับ ก็มีมาให้ห้าแบบ ก็มี แบบที่หนึ่งนะฮะ แบบที่หนึ่งก็เป็นท่อธรรมดา แบบที่สองก็จะไม่มีท่อ แบบที่สามก็จะเป็นท่อแบบท่อซิ่งครับ แบบที่สี่เอาไว้ใช้สำหรับท้ายที่ท้ายที่สี่ครับ แบบที่ห้าก็เป็นท้ายที่สี่เหมือนกันครับ นี่ครับ มาในส่วนสุดท้ายครับ ก็จะเป็น เอ่อ ก็จะเป็น ท่อ ท่อน้ำแอร์ครับ ก็จะมีสองแบบ ก็จะเป็นแบบลากพื้น แล้วก็แบบ นี้ครับ โอเค ผมไม่ใส่ก็ใส่ ไม่ต้องใส่ ป้ายทะเบียนก็ผมไม่ได้ใส่นะครับ จะใส่ไฟต้องไฟใต้ท้องมาด้วย โอเคครับ ก็หมดประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยวให้ดู ภายในฮะ นี่ครับ อันนี้คือภายในนะครับ ประตูเปิดได้นะครับ ประตูก็จะมีความสมจริงนะครับ ก็จะมี แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เปิดไฟได้ครับ ขออนุญาตปรับเวลาครับ สัก เที่ยงคืน นี่ครับ ไฟข้างในก็จะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ในส่วนไฟดิสโก้แล้วก็ไฟข้างในครับ นี่ ไฟวิ่งก็จะวิ่งประมาณนี้ครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับการรีวิวรถ เอส ทู สองจุดสอง ของ ช่างเหมนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ